จับตาอากาศแปรปรวนส่องพื้นที่ฝนตกหนักมากแนวโน้มลักษณะอากาศ สิบ วันข้างหน้า สวัสดีค่ะ วันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และเว็บไซต์ต่างประเทศ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ เมื่อลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ หรือลมประจำฤดูฝนที่เป็นปัจจัยหลักทำให้เกิดฝนในช่วงนี้มีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับร่องมรสุมที่ขยับลงมาพาดผ่านในบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย และสปป.ลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำ บริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบน และอ่าวตังเกีย จึงส่งผลทำให้ช่วงนี้บริเวณประเทศไทยของเรามีฝนเพิ่มขึ้น โดยมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณภาคตะวันออก กับมีฝนตกหนักมากบางแห่งในบริเวณภาคเหนือทางด้านทิศตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ส่วนในบริเวณภาคกลางและภาคใต้ วันนี้เริ่มมีฝนเพิ่มมากขึ้น และอาจมีฝนตกหนักกระจายตัวเป็นหย่อมๆบางพื้นที่ ในบริเวณจังหวัดระนอง และพังงา แต่อย่างไรก็ดี พื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นฝนที่ตกกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางเท่านั้น จากปัจจัยดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน และอุตรดิตถ์ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี นครปฐม และราชบุรี อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียส หลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ถึง หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามโมเดลจะเห็นได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย เนื่องจากร่องมรสุมคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นไปพาดผ่านในบริเวณตอนบนของภาคเหนือ และสปป.ลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบน และอ่าวตังเกีย ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งมีกำลังปานกลาง ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางแห่ง ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ โดยเฉพาะในบริเวณภาคใต้ที่ในช่วงดังกล่าวจะเริ่มมีฝนเพิ่มมากขึ้น จากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณดังกล่าวมีกำลังแรง ส่วนในบริเวณภาคเหนืออาจมีฝนลดลงเล็กน้อย แต่ยังคงมีฝนกระจายตัวเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ จากลักษณะอากาศดังกล่าวทางกรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ถึง หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณตอนบนของภาค ในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ถึง สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก ภาคตะวันออกคาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งตลอดช่วงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งตลอดช่วงโดยมีฝนตกหนักมากในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลคาดว่าในช่วงดังกล่าวจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ จากแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าดังกล่าวจะเห็นได้ว่าพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากนั้นส่วนใหญ่จะกระจายตัวเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่เดิมๆเนื่องจากเป็นพื้นที่ที่ได้รับอิทธิพลจากปัจจัยที่ส่งผลทำให้มีฝนในช่วงนี้บริเวณดังกล่าวจึงเริ่มมีมวลน้ำสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากจึงขอให้เฝ้าระวังอันตรายที่อาจเกิดขึ้นโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขาพื้นที่ใกล้แม่น้ำลำคลองลำธารห้วยหนองคลองบึงต่างๆพื้นที่ลุ่มเขตชุมชนเมืองและพื้นที่น้ำท่วมเป็นประจำคลื่นลมช่วงนี้มีกำลังปานกลางห่างฝั่งอาจมีคลื่นสูงชาวเรือชาวประมงควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังโดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองพื้นที่ใดที่ยังคงแห้งแล้งต้นไม้ผลผลิตทางการเกษตรเหี่ยวเฉาและเฝ้ารอฝนขอให้ฝนเข้าไปตกไวๆนะคะ ส่วนพื้นที่ที่มีน้ำมากฝนตกทุกวันจนสร้างความเสียหายขอให้ฝนลดน้ำลดไวๆเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านค่ะแอดมินและทีมงานหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ข่าวสารและข้อมูลที่นำมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องนี้จะเป็นประโยชน์เพื่อให้ทุกท่านนำข้อมูลต่างๆไปปรับใช้ให้สัมพันธ์กับสภาพอากาศในพื้นที่ของตนเพื่อให้เกิดประโยชน์และลดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น พ่อแม่พี่น้องทุกท่านติดตามแนวโน้มสภาพอากาศแล้วอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเราขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆด้วยความรักและห่วงใยจากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะสวัสดีค่ะ